จังหวัดเพชรบุรีจัดทำแผนแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำช่วยเหลือเกษตรกรจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นางวันเพ็ญ มังศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการ ร่วมหารือคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกร อันเนื่องมาจากผลผลิตการเกษตรระดับจังหวัด ที่ห้องประชุมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบุรี โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า จากปัญหาการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำที่เกิดจากสถานการณ์โควิด -19 ทั้งปัญหาราคาปลากระพงจากที่ไม่สามารถส่งออกได้ ส่งผลให้ปลากระพงล้นตลาดและมีราคาตกต่ำ ซึ่งที่ผ่านมานะคะได้หาแนวทางให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว ทั้งการกำหนดราคาเป้าหมายในการรับซื้อตามโครงการ เชื่อมโยงการระบายจำหน่ายปลากระพง สามารถระบายปลากระพงส่วนเกินและมีช่องทางการจำหน่าย มีรายได้เพิ่มขึ้น มีหน่วยงานประสานการซื้อขายระหว่างผู้รับซื้อกับเกษตรกรผู้เลี้ยงในพื้นที่ และสนับสนุนค่าชดเชยส่วนต่างแล้ว นอกจากนั้นหาแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรที่มีแนวโน้มว่าจะประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาด และมีราคาตกต่ำเช่นกัน เช่นสับปะรด มะนาว และเกลือ รวมถึงการเลี้ยงกุ้งทะเล จึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดทำแผนขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนรวมหรือคชก.เพื่อนำเงินกองทุนมาช่วยเหลือเกษตรกรต่อไป